นี้ขอนำเสนอน้ำพริกหอยลายคั่วแห้ง เริ่มต้นด้วยการเอาหอยลายมาล้างกับน้ำเกลือแบบนี้ เอามือไปเหยาเหยายำยำแบบนั้นหลายหลายๆน้ำไปเลย แล้วก็เอามาใส่ในเครื่องปั่นมิตซูบิชิแบบนี้แล้วปั่นไปให้แห้งไปเลยยาอนามัยไม่กล้าเข้าเลยแหละ แล้วทีนี้ก็เปิดขวาออกมาแบบแห้งแบบนั้นแหละถูกใจแล้วนี่ก็ใส่น้ำมันลงในทะเอาไปทอด ทอดไปทอดมา แล้วก็แบบให้แห้งแบบนั้นเลยตักขึ้นได้เลยจ้า แล้วทีนี้
ใส่น้ำพริกเผาลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึงแล้วก็ใส่พริกป่นแบบแซ่บๆตามใจเลยนะใส่น้ำปลาลงไปยิดดิงแล้วก็ทีนี้ก็ยียีกวนๆให้มันเข้ากันแบบนั้นเลยแล้วก็รอแป๊บนึงใส่หอยลงไปเลยจ้า แล้วก็ทีนี้ผัดผัดยียีให้เข้ากันแบบนั้นเลย อีกครั้งนึงแล้วทีนี้ก็ใส่หัวเทียมลงไปเลยให้เยอะๆเลยนะจ้าแล้วก็ทีนี้ก็คลุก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 เคล้าเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะจ้าแล้วก็เติมผงคนอร์ลงไปยิดเดียวนะจ้า
อีผัดเสร็จนะจ้าหมกหลุดไปเลยจ้า
แล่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 แล้วก็มาคลุกอีกทีหนึ่งจ้าแล้วก็ตักใส่ชามแบบนี้น่ากินไหมล่ะจ้าน้ำลายย้อยไปถึงหัวเข่าแล้วนี่เปียกเพรื่อไปหมดเลยอืมและตาน่ากินเอามาโรยกับข้าวสวยร้อนๆพร้อมรับประทานแล้วจ้า
อืม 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 อืม